เพลงหมด
ก็หวังว่าฟอร์มวันนี้คงไม่ต้องใช้ผู้สนับสนุนอย่างอาบยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหกเลขที่สองนัดแรก ระหว่างทีมอุดรบ้านจันทร์ยูไนเต็ด กับกระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดพีบีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล บี วาย ดี ดอลฟินลีกสาม
ว่าดีไหม นี่ไง นี่ไงเกาหลีวันนี้มาอยากดูตัวนี้เลยเนี่ย
ได้ประตูออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขเจ็ด เซลวานอัลจาเบรี
นั่นไม่ได้ใช้ไงไม่ยิงก็ต้องดี โอ้ยิงคมเลยวะ